สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Manny Lifestyle ที วี ในช่วงของ Q and A Thursday ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะโฟก็มีคำถามที่น่าสนใจนะคะ ที่จะมาตอบคำถามแฟนคลับกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำถามสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเป็นคำถามนะคะมาจากคุณชาชานะคะ คุณชาชานะคะถามว่านะคะเขียนเข้ามาถามว่านะคะว่าพี่แชทกับหนุ่มอังกฤษเนี่ยอายุประมาณหกสิบนะคะแล้วเขาจะมาใช้ชีวิตเกษียณที่เมืองไทยนะคะแล้วก็มาแต่งงานกับพี่นะคะเขาไม่มีบ้านนะคะมีแต่รถนะคะแล้วก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะคะถ้าพี่แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะคะพี่จะเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบยังไงหรือว่าพี่จะมีสิทธิประโยชน์ยังไงบ้างนะคะตรงเนี้ยอยากให้น้องโฟช่วยแนะนำนิดนึงนะคะเอาละค่ะยังไงโฟก็ขอขอบคุณคำถามนะคะจากคุณชาชานะคะจริงๆแล้วคำถามนี้นะคะโฟตอบเกี่ยวกับคุณชาชาไป เป็นการส่วนตัวในบางส่วนแล้วนะคะแล้วแต่ว่าโฟคิดว่านะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะเป็น topic ที่แบบคิดว่าสาวๆหลายๆคนนะคะที่กำลังคบนะคะดูใจกับหนุ่มต่างชาติอยู่เนี่ยอาจจะนะคะกำลังดูนะคะว่าหนุ่มที่กำลังที่จะแบบหลายๆคนเนี่ยที่เกษียณนะคะแล้วจะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนี่ยก็คงอยากจะได้ความรู้แล้วก็น่าจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะคะก็เลยหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันนะคะวันนี้โฟก็เลยจะมาตอบคำถามให้กับคุณชาชานะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะโฟแยกนะคะเป็นคำถามแล้วก็เป็นประเด็นที่เราจะมาพูดแล้วมาคุยกันนะคะออกมาเป็นสามประเด็นด้วยกันนะคะว่าเราน่าจะมีวิธีการวิเคราะห์แล้วก็พิจารณายังไงนะคะที่เราจะดูหนุ่มต่างชาติว่าเอ้ยแบบคือ financial เขาโอเคไหมนะคะแล้วเราสามารถที่จะนำจุดตรงนี้เนี่ยมาเป็นการพิจารณาตัดสินใจก่อนที่จะแบบนะใช้ชีวิตแต่งงานกับหนุ่มฝรั่งสักคนหนึ่งนะคะแต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าในจุดของตรงนี้เนี่ยคือ ที่ที่โฟจะให้ข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยคือเป็น personal advice นะคะแล้วก็เป็นความคิดในแนวคิดของโฟแล้วก็ใน ข้อมูลนะคะที่โฟรู้มาที่โฟ search มาแล้วก็เป็นข้อมูลที่โฟได้มาจากนะคะคนรอบข้างนะคะ โฟนำมาแนะนำแล้วก็พูดคุยกันแล้วจุดตรงนี้นะคะในการเลือกฝรั่งนะคะมันไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่านะคะเราจะมองในเรื่องของการเสียเปรียบหรือได้เปรียบนะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของสิทธิประโยชน์แล้วก็การวิเคราะห์แล้วก็การพิจารณาในเกี่ยวกับนะคะข้อมูลของหนุ่มฝรั่งเบื้องต้นกับใครสักคนหนึ่งที่เราจะตัดสินใจแต่งงานนะคะโอเคค่ะเรามาเข้าประเด็นกันเลยนะคะว่านะในการพิจารณาหนุ่มฝรั่งเกษียณเนี่ยนะคะเราจะมาดูเรื่องอะไรบ้างเรื่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของรายได้รายได้ของเงินเกษียณต่อเดือนนะคะว่าเราต้องรู้ว่าคือหนุ่มฝรั่งที่จะมาใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยเขามีรายได้นะคะประมาณนะคะกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย มันมันได้ประมาณสักเท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้เพราะว่าเราจะต้องมาคำนวณนะคะ budget ว่าถ้าเพราะว่าเขามาอยู่เมืองไทยแล้วเขาไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยคือรายได้ตรงนี้มันเพียงพอสำหรับคนสองคนไหมหรือนะคะที่จะแบบสามารถจะแบบ ดูแลครอบครัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะตรงนี้เราก็ต้องนำเอาจุดตรงนี้นะมาวิเคราะห์ด้วยนะคะว่านะคะรายได้มันจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะอันนี้โฟนะคะมีข้อมูลมาให้ดูคร่าวๆนะคะว่าจากที่โฟแบบคือเห็นเพื่อนนะคะเพื่อนโฟก็มีเพื่อนหลายๆคนนะคะที่แบบคือแต่งงานกับชาวต่างชาติที่แบบเกษียณแล้วเนี่ยแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะคือรายได้นะคะอันนี้โฟคำนวณแบบคือเราเฉลี่ยเฉลี่ยตามที่แบบคือโฟโฟรู้มานะคะก็คือถ้าอย่างอย่างสูงนะคะมันจะตกถ้าตกเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณแบบคือ สองแสน บาทขึ้นไปนะคะถ้า สองแสน บาทขึ้นไปเนี่ยถือว่าถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคนะคะถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วมาอยู่ที่เมืองไทยถือโฟสำหรับโฟนะโฟถือว่าโหมันก็เยอะมากแล้วนะคะแล้วถ้าเป็นระดับขั้นต่ำนะคะขั้นต่ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทขึ้นไป หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทจะประมาณนี้ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น เนี่ยมันจะอยู่ในระดับแบบคือเขาอาจจะได้เพราะว่าฝรั่งคือเขาจะคิดถ้าเงินเกษียณเขาจะคิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเขาอะจากที่เขาเคยทำงานมาคือเขาจะคิดประมาณนี้อันนี้โฟให้นะคะรายละเอียดคือมันเป็นเป็นอ่าเป็นข้อมูล คร่าวๆนะคะจะประมาณนี้ถ้าเขามีรายได้โอเคอยู่ที่แบบหลักประมาณนี้ถือว่าถือว่าโอเคเลยนะคะอ่ะมาดูในเรื่องที่สอง เรื่องที่สองคือถ้าเขาจะขายทรัพย์สินสมมติว่าเขาไม่มีบ้านแต่เขามีอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์แล้วก็มีรถนะคะคือเขาขายทรัพย์สินมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมัน มันคุณมี budget เท่าไหร่คือเขามี budget อยู่ประมาณเท่าไหร่ที่จะมาตั้งรกรากมาซื้อบ้านซื้ออะไรใหม่อยู่ที่เมืองไทยมาสร้างบ้านสร้างอะไรจุดตรงเนี้ยเราจะต้องรู้นะคะคือพูดคุยกันก่อนนะคะถ้าเราคบกันไประดับถึงขั้นจะตรงแต่งงแต่งงานแล้วโฟเชื่อแน่นอนว่าคือฝรั่งเวลาถ้าเขาจะ plan เขาก็จะ move มานะอยู่แบบนะอีกเมืองหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเนี่ยคือเขาต้องแบบคือเขา save ฝรั่งเขามี plan ที่ save ที่ดีมากๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วยังไงเราก็ต้องดูเราก็ต้องรู้ให้แน่ชัดนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่กับเขานะคะว่า budget ทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วสมมุติว่าซื้อบ้านซื้ออะไรไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณมี plan B plan C ไหมเหมือนประมาณว่ามีเงินเก็บอยู่ในธนาคารคือแบบอย่างน้อยเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมีเงินรองท้องอยู่อะประมาณเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งถ้าแบบถ้าเขานะคะแบบมาอยู่เมืองไทยแล้วคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะคะแล้วตัวเราเองนะคะเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำงานนะคะถ้าหลังจากที่แบบซื้อบงซื้อบ้าน อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยคือเรามีเงินเหลืออยู่ในบัญชีไหมประมาณเท่าไหร่ถ้าตีขั้นต่ำเลยนะถ้าสำหรับโฟนะคะโฟจะคิดว่าถ้าประมาณ อย่างน้อยมีเงินสดอยู่ในบัญชีประมาณหนึ่งล้านเนี่ยนะคะกับฝรั่งเนี่ยโฟถือว่ามัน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 ถึงจะโอเคนะเพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะว่าฝรั่งเวลาย้ายมาอยู่เมืองไทยเราจะต้องนึกถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของประกันชีวิตด้วยเวลาที่ไม่สบงไม่สบายไปในอนาคตเนี่ยเงินตรงเนี้ยอยู่เมืองไทยอ่ะเราจะต้องเปย์นะคือระบบของการ อ่าในในเรื่องของการแบบว่าเรียกคุ้มครองในเรื่องของประกันชีวิตอ่ะมันจะไม่เหมือนบ้านเขานะคะซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องจ่ายแล้วค่าใช้จ่ายต่างๆแบบนะเกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าเรื่องสุขภงสุขภาพเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างบ้านเราค่อนข้างที่จะสูงนะแต่อย่างบ้านเขาเขามีแบบการคุ้มครองที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ซึ่งแตกต่างกันซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราจะคิดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องเงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรามองอนาคตการไกลว่าถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาในอนาคตเนี่ยคุณจะต้องมีเงินที่จะสามารถที่จะแบบเออนะดูแลตัวเองรักษาตัวเองในเรื่องของสุขภาพซื้อประกงประกันชีวิตไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยโฟคิดว่าเราควรที่จะคำนึงแล้วก็คิดถึงถึงจุดตรงนี้ด้วยนะคะอ่าโอเคค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของถามถึงเรื่องของการจดทะเบียนสมรสบ้างนะคะ ในเคสนี้นะคะถ้าเกิดว่าเขาจะย้ายฝรั่งจะย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วมาแต่งงานจดทะเบียนอยู่ที่เมืองไทยตรงนี้เราสบายใจได้เลยนะคะว่าผู้หญิงไทยเราคนไทยเรามีสิทธิมากกว่ามีสิทธิประโยชน์มากกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อบ้านเรื่องการทำธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ต่างๆตรงนี้เรามีสิทธิประโยชน์มากกว่าฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งคือถ้าเขามาอยู่ที่เมืองไทยเขาจะมีสิทธิ์แบบคือซื้อถึงซื้อบ้านซื้อคอนโดอะไรต่างๆพวกนี้มันจะเป็นจะต้องเป็นเป็นชื่อเราเป็นสิทธิ์ของเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจก็เช่นกันสมมุติว่าเราจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ฝ่ายหญิงจะได้สิทธิประโยชน์มากกว่าคือประมาณแบบส่วนแบ่งประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฝ่ายชายฝ่ายฝรั่งเนี่ยจะได้ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะมีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะให้แบ่งให้กับในส่วน partner ซึ่งข้อมูลตรงนี้พอดีโฟกับแพทริกนะคะแบบคือโฟได้ข้อมูลมาจากแพทริกเพราะว่าหนึ่งตัวโฟเองกับแพทริกก็เหมือนกันเรา plan ที่จะแบบไปทำธุรกิจอยู่ที่เมืองไทยเราก็เลยศึกษาตรงนี้มาเล็กๆน้อยๆนะแต่มันเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะมันไม่ได้ confirm แบบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือโฟหยิบยกมาพูดในทำในในแบบว่าในแง่ที่ว่าแบบเราไม่ต้องห่วงนะคะถ้าเราจดทะเบียนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเราเป็นฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์มากกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าในเรื่องของการแต่งงานแล้วต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกนะคะแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณต้องจดทะเบียนอยู่ที่เมืองนอกคุณต้องจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเขาด้วยต้องเอาทะเบียนสมรสเราไป register ด้วยไม่งั้นนะคะคือฝรั่งมาจดทะเบียนที่เมืองไทยแต่งงานกับผู้หญิงไทยแต่ในประเทศของเขา status เขาสถานะเขายังเป็นโสดอยู่นะคะจะไม่เขานะเพราะฉะนั้นมันเลยเห็นไหมคะเมื่อก่อนมันมีในเรื่องของการจดทะเบียนซ้ำซ้อนอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้ในเคสนี้นะคะเคสของชาชาไม่ต้องห่วงเพราะว่าถ้านะคะฝรั่งจะย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะยังไงเราก็มีสิทธิประโยชน์มากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคะศึกษาในเรื่องของการทำวีซ่า immigration ด้วยนะคะเวลาที่เขาจะย้ายมาอยู่เมืองไทยในส่วนของตรงนี้เราจะต้องศึกษาให้ดีให้ละเอียดรอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะโฟก็คิดว่านะคะ topic นี้นะคะคำถามนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆหลายๆคนนะคะที่กำลังดูใจกับหนุ่มฝรั่งอยู่นะคะในเคสที่ว่าแบบฝรั่งจะย้ายมาอยู่ในเมืองไทยนะคะไม่ใช่ว่าแบบคือเคสอายุ หกสิบ หกสิบห้า นะคะบางคนเขาสามารถที่จะ early retire นะคะเขา plan ที่จะอยู่มาอยู่เมืองไทยนะคะตรงนี้เราก็พิจารณาให้ดีนะคะไม่ใช่ว่าฝรั่งที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ยแบบอุ้ยเป็นเคสที่ไม่น่าสนใจเป็นเคสที่แบบว่าหุยจนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเพราะยังไงถ้าฝรั่งถ้าเขาสามารถที่จะแบบคือย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว มีนะคะ budget เพียงพอนะคะเชื่อเลยว่าคือเราอยู่เมืองไทยเราก็มีความสุขเราก็มีสบายเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของการพิจารณานะคะการใช้ชีวิตการแต่งงานขอให้เราความรักเป็นมาตรฐานความจริงใจถ้าเขาถึงไม่มีเงินถุงเงินถังมาให้แต่ขอให้เขาแบบคือรักเรานะคะอยากใช้ชีวิตบั้นปลายร่วมกับเราเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการที่จะเลือกใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมแล้วก็ติดตาม subscribe นะคะก็เอาไว้พบกับนะคะคำถามนะคะดีๆนะคะใครที่มีนะคะคำถามอะไรนะคะอย่าลืมนะคะฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะที่แตกต่างนะคะอย่าลืมคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์นะคะโฟจะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคค่ะเอาไว้พบกับ Q and A ในวันพฤหัสหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ